นี่ถือว่าเป็นรุ่นท็อปของ line up Travo เลยนะครับอันนี้เป็นรุ่น
ครับผม
Double Cab 4TREX สองจุดแปด
อ่า
Overland Plus
Plus ด้วยนะครับ
โอ้โห ตัวท็อปเลย
คือตัว Overland เนี่ยคำว่า Overland มันเป็นรุ่นย่อยที่มาทำหน้าที่แทนตัว Rocco นะครับ
Rocco
ก็ถือว่ามาเต็มแล้วก็มาดี
แต่ โฟร์ Trek โฟร์ Trek ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อ
ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับคือทั้งหมดสุดแล้วตัวนี้สุดที่ตัวนี้
นะครับนี่ คันนี้ ทั้งในเรื่องของออปชันนะ เรื่องระบบผู้ขับขี่
ครับ
ระบบ Toyota Sense มาเต็ม โอเคต่อ
รวมถึงเรื่องของระดับราคานะครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะ
อ่า
รายละเอียดล่ะ
บอกเลยว่าคันนี้มามาแบบจบๆเลยนะครับ
เออ
กระจังหน้าเนี่ยดีไซน์ใหม่ที่บอกคือเขาเรียก Cyber Sumo นะนะครับ
เออ
ตัวกระจังสีเดียวกับตัวรถท่านผู้ชมนะครับ
อ่าฮะแล้วก็
แล้วก็คาดด้านบนเห็นไหม
เออ
นี่นี่ดำเงาดำเงานะครับ
เป็น gloss black นะครับผม แล้วก็ไล่ลงมาก็จะเห็นกล้องนะครับ รถคันนี้ก็จะมี Around View Monitor นะเพราะว่าแน่นอนครับ
กล้องรอบคันกล้องรอบคัน
ไฟหน้าล่ะ Full แอล อี ดี
เต็มระบบนะครับ
ต้อง Full แล้วแหละ
มีไฟ daytime running light นะครับ มีเปิดปิดอัตโนมัติ ปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็กันชนด้านหน้าสังเกตไหมว่าจะมีสองสี
เออ
นะครับ อันนี้เป็นสีเงิน
ครับ
ลักษณะเหมือนกับตัวที่เป็น Travo-e เลยคล้ายๆกันนะ
เออ เออ มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดถึงพี่พีสีของรถคันนี้ที่เมื่อกี้เราค้างอยู่เรื่องสี H นี่สีอะไร
Ash Ash
S A H H
จะบอกว่าถ้าภาษาวัยรุ่นนะมันคือเทาลัมโบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่คือเป็นสียอดนิยมตั้งแต่สักหลายๆปีแล้วแล้วก็ถือว่าตอนนี้รถทุกยี่ห้อที่ประกอบในประเทศไทยต้องใช้สีนี้นะ
ถูกไหมถูกไหมอ่า ใช่ สองปีที่ผ่านมาเนาะ ครับ
คือมันจะมีความแตกต่างกันแล้วแต่ยี่ห้อก็มีนะ แต่ว่าโดยภาพรวมๆมันก็คือเราเรียกว่าเทาลัมโบนะนะครับ
สวยจริงๆ
ครับ
เนี่ยฝากระโปรงหน้า
มันมีมิติอ่ะมันมีมิตินะ
เปลี่ยนดีไซน์ใหม่เลยนะครับ ที่เว้าแบบนี้ไม่ได้แบบแค่สวยๆเฉยๆนะเขาเรียกว่าเวลาที่รถเกิดอุบัติเหตุชนเนี่ยมัน
ครับ
save ห้องโดยสารมันจะยุบตัวดีกว่าฝาโปร่งแบบแบนๆนะครับอ่านี่นี่แต่งด้วยงานดำเงานะนี่
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ อ่า อันนี้อันนี้มาเต็มนะมาเต็มไม่ได้เป็นแบบ
ไม่ได้หลุมไม่ได้หลุมใช่ไหม
มิติลงไปนะไม่ได้เป็นหลุมลงไปนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ
อ่า นะครับ
park sensor ด้านหน้าสี่ด้านหลังสี่นะครับ
ครับ แล้วด้วยความที่เป็นรถเนี่ยพี่นกรถขับเคลื่อนสี่ล้อ
อ่า
นะนี่อะไร over fender
ยังไงต้องมี over fender ต้องมานะครับต้องมานะครับ
เนาะอ่า
แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นรถยกสูงอ่ะก็ในเรื่องของโช้คอัพเรื่องอะไรเนี่ยก็ถือว่าเราจะเห็นเลยว่ามีความแข็งแกร่งนะครับ
จะบอกว่าเขาเซตใหม่นะ
ครับ
ด้านหน้าเป็น Double Wishbone Coil Spring พร้อมเลยกันโคลงนะครับเซตใหม่ให้นุ่มหนึบมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ผมคุยกับทาง
เออ
engineer เขาบอกว่ายางเนี่ย friction มันน้อยลง
เออ
เพื่อให้รถประหยัดน้ำมัน
อ่ะตรงนี้
เออ
บางคนก็อ้าวแล้ว friction น้อยลงรถประหยัดน้ำมันขึ้นแล้วความปลอดภัยล่ะ
คือหนึ่งเขาไปใช้ช่วงล่างช่วยไง
<laughs> ใช่ครับ
มันก็พอดี balance กัน
คือไม่ไม่ใช่ว่าเออคุณต้องการทุกอย่างแต่ว่าคุณต้องการประหยัดน้ำมันด้วยถ้ารถมันเออยางมันหนืดเนี่ยมันก็มีผลเรื่องของการ
อ่าใช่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 
กินน้ำมันไง
แล้วก็ตัวล้อแม็กนี่ดีไซน์ใหม่เลยท่านผู้ชมไม่เหมือนเดิมเลยนะครับนี่ดูแล้วก็เขาพยายามเน้นว่า
อืม
พื้นที่ส่วนเรียบเนี่ยมีเยอะกว่าแบบส่วนที่เป็นเว้าเป็นโค้งทั้งนี้ก็ในเรื่องของ
ครับผม
aerodynamic นะครับเป็นดำดำนะดำด้านนะเนี่ย
ครับผมยัง อ่าฮะ
สวยเลยแหละ
ผมชอบอ่ะอันนี้ชอบชอบดูมีมีความดุมีมิติดีนะแล้วยาง Bridgestone Dueler
ดูดุดีนะ ครับอ่ายาง ใช่เป็นยางจะบอกเป็นยางยอดนิยมเลยใช้กับกระบะกับทุกแบรนด์นะครับ ขนาดยางก็ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับท่านผู้ชม
ครับเป็น high terrain ด้วยนะเป็น high terrain เอช
ใช่ใช่ เอช ที
ที นะครับมาเต็มนะแล้วก็
โอ้เป็นไงสวยไหม
gloss black นะครับแล้วก็มีกล้องนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ
กล้อง ครับอันนี้ตัวท็อปเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะเป็นดำเงาใช่ใช่เป็น
ให้มาเลยนะให้มาเลยใช่ไหมไม่ต้องซื้อเพิ่มนะ
ใช่ใช่ทั้งมือจับเห็นไหมดำเงาหมดนะครับ
อ่าฮะ ด้านบนนะเสาอากาศก็เป็นแบบแท่งนะครับก็อย่างที่เห็นนะ
เหมือนกับทุกรุ่นย่อย
เหมือนกันทุกรุ่นย่อยนะมีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะให้ให้ปรับนิดหนึ่งก็คือนี่ตัว
ใช่ใช่ ครับปัดน้ำฝนเหรอ
การปัดน้ำฝนนะผมว่ามันดูมันดูไม่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะแต่อาจจะแพงก็ได้นะ
อืม
<laughs> อาจจะแพงก็ได้นะผมชอบอีกสไตล์หนึ่งคือพอรถมันเป็นตัวท็อปแล้วเนี่ยถ้าเป็นเสาเอ่อเป็นใบปัดน้ำฝนอย่างเงี้ยอีกที่มันมีเป็นแบบเหมือนแบนๆอะไรเงี้ยมันจะดูดีกว่านี้
<laughs> โอเคนี่ ปัดน้ำฝน แบนๆใช่ไหม นี่แล้วก็นี่บันไดข้างครับเขาขยายพื้นที่กว้างขึ้นนะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีกันลื่น
เออ
นี่นะรถออฟโรดรถลุยต้องมีนะครับบางทีเราเข้าป่าใช่ไหมเท้าเลอะโคลนลงมาข้างล่างก็กันลื่นได้
ใช่ เออเคาะเคาะได้ด้วยนะเออฮะ
ใช่ใช่ใช่นะครับ
ครับผมแล้วก็เวลาขึ้นลงมันเป็นรถยกสูงไงเวลาเออแล้วก็ขับสี่ด้วยนะเวลาขึ้นลงเนี่ยถ้าไม่มีบันไดนี่
นี่ เหนื่อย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 นะครับนี่อ่า
เรื่องใหญ่เลยนะ <laughs> เฮ้ยอันนี้
ส่วนล้อหลังสวยนะ
เออ
พอดีเลยผมบอกดิสเบรกสี่ล้อ
อ่าหน้าดิสหลังดิสนะครับดิสสี่ล้อ
อ่า ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยเขาเซตใหม่เช่นกัน
กลับ
คือเดิมเนี่ยแหนบมีแค่สามแผ่น
อ่า
ตอนนี้สี่แผ่น
เติมเข้าไป เติมเข้าไปอีกหนึ่งนะ
สี่แผ่นสี่แผ่นนะครับแล้วก็แต่ถ้าตัวที่เป็นอ่า cab เนี่ยจะเป็นแค่สามแผ่น
อ่าฮะ
นะครับแตกต่างกันนุ่มกว่า
ครับ
นะครับ
โอเวอร์แลนด์นะนี่เลย
นี่ล่ะ นี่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 ชุดทั้งชุดเลย
โหโคตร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 ดุอ่ะ
อันนี้ อันนี้มีให้จากโรงงานในรุ่นท็อปนะครับมีให้เลยนะเป็น
ครับโคตรดุอ่ะ
sport bar
อ่าฮะ
สองโทนสีนะพี่นกอันนี้เป็นสีเทาตรงเส้นเนี่ยเป็นสีเงินโลโก้โตโยต้าเป็นสีดำเงาโอ้โหเป็นไงเป็นไง
คือตัวล็อกโคมีไหมอ่ะ
ล็อกโคเคยมี
อ่าฮะ
ล็อกโคเคยมีแต่คันนี้มันคือสุดสูงสุดของ
แต่แต่
line-up แล้วไง
อ่าฮะ
นี่ Overland
แล้วเนี่ยสติ๊กเกอร์ Overland นะผมก็ชอบนะ
แต่แปลกทำไมเขาไม่มีสติ๊กเกอร์ที่เป็นคำว่า 4TREX
เออเมื่อกี้พอเราเดินมาเห็นคันนี้เอ๊ะอันนี้ขับขับสองขับสี่วะ
เนาะ แน่ใจว่าขับสี่หรือว่าตัวท็อปของขับสองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแล้วก็นี่บันไดตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรฐาน
ใช่ครับ ต้องมีอ่ะรถความสูงขนาดนี้ไม่มีก็เหนื่อยเลยนะครับ
เออก็ เวลาขึ้นต้องปีนโอ้ยยุ่งยากนะครับพอมีอันนี้มันช่วยได้นะ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว อ่า
ชุดไฟท้ายชุดไฟท้ายเป็น
อันนี้ไม่ Full แอล อี ดี นะครับไม่ Full ไฟ
แหมเว้ย นี่ แอล อี ดีนี่หลอด
ไฟเลี้ยวอ่ะสีส้มเห็นไหม
อ่าฮะ
ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ
อ่าฮะ
นี่แต่ว่าเขามีเส้นเส้นไกด์ให้นะเนี่ยอ่าเนี่ย
อ่าอ่า ก็ผสมผสานเป็นลูกผสมลูกผสมนะครับ
กลางคืนอ่ะสวย ใช่ครับ
เอ่อฮะด้านท้ายนี่มือจับเออมือเปิดนี่ก็ มี
กรอบของมัน
กรอบนะครับ แล้วก็นี่ตัว Travo
Travo ดำเงา
อันนี้ น่าจะให้มานะ
ตัวท็อปต้องเป็นดำเงา
อ่าฮะ
นะครับนี่แต่ถ้ารุ่นอ่าพรีเมียมรุ่นกลางหรือว่ารุ่นที่เป็นเริ่มต้นเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับตัวปั๊มลงไปเช่นกันกับตัว
ครับ
Travo-e เนี่ย ปั๊ม แต่ถ้าคนซื้อรุ่นอื่นนะอยากได้แบบนี้
อ่าฮะ
ซื้อเพิ่มได้
ก็ซื้อเพิ่มไม่
ซื้อเพิ่มได้
ราคาไม่ไม่แพงนักนะครับ
ใช่ใช่
ด้านหลังก็จะมี
มีกล้องมาให้ด้วยเนี่ย
มีกล้องนี่มีกล้องนะครับ
นี่นี่นี่
แล้วก็มี park sensor อีก สี่ จุดนะครับ อย่างที่บอกนะครับ
ใช่ครับ
ก็
หรือว่าใครอยากได้กล้องบันทึกภาพด้านท้ายซื้อเพิ่มได้เขาก็จะเจาะบริเวณนี้
อ่า ที่ ตรงนี้นะแล้วก็ไปแสดงผลที่ตัวกล้องด้านหน้า
ใช่ครับ แล้วก็นี่อันนี้ก็ถ้ากลัวไฟท้ายหายนะ เขามีเขาเรียกว่ารีโมทแล้วก็มาทำงานร่วมกับ
รีโมท
central lock นะครับ
ครับผม
ล็อกรถปุ๊บนี่ล็อกด้วย
อ่าฮะ
อ่า
ถือว่ามาเต็มมาเต็มมาเต็ม
เป็นเจ้าจะเป็นเจ้าแรกไหมที่ทำแบบนี้ ตอนนี้
คือ
เจ้าอื่นไม่มีนะ
เจ้าอื่นต้องไปติดข้างนอกไงต้องไปซื้อซื้อข้างนอกติดนะครับ
อ่า
ตรงนี้ช่วยได้ช่วยได้ เพราะว่าพอล็อกเนี่ยเวลามันเปิด
ครับ
มันเอาออกไม่ได้ไง คือไฟท้ายไม่หายอ่ะแล้วยิ่ง
safety อุ่นใจ
แล้วยิ่งเป็นเบอร์ใหญ่อย่างนี้นะตลาดต้องการ
ครับ
<laughs> บอกตรงๆตลาดต้องการตลาด
ใช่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 
replacement ต้องการ <laughs> ใช้คำ สวย
volume volume supply
<laughs> ใช้คำสวย
นี่กันชนก็ถือว่าสวย
เออฮะ
เรียกว่าเข้าเซ็ตกับตัวบันไดข้างเลยนะครับมีกันลื่นนะนี่โอเคแข็งแรงไหม
ครับ โอ้โคตรโคตรแน่นนะ
นั่นแน่ หากท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้ายังไม่พอใจกับการตกแต่งแบบนี้นะ นี่ซื้อเพิ่มได้
ไอ้ที่
สปอยเลอร์
เอ่อที่เราโชว์ให้ดูนะ
ไปใช้ของตัวใช้สโมล็อกได้ไง
น่ะ
เห็นไหมมันก็โอเคไง
ห้าชิ้นหมื่นหกนะ
เอาแค่ชิ้นเดียวพอเพราะว่าอย่างอื่นโอเคแล้ว
ก็อยากได้หมดอะอยากได้เพิ่มอะอะไรเงี้ยห้าชิ้นหมื่นหกก็ได้นะ
อ่า
หรือว่าชุดแต่ง Toyota Accessory ก็เติมเติมเข้าไปได้ แต่ว่าจริงๆ แค่นี้ก็ ผมว่าจบนะ
อ่า
นะครับกับเอ่อกับสิ่งที่มันเป็นท็อปของ Off the Line ของ Toyota Hilux Travo เนี่ยถือว่าจบนะถือว่าจบ
เป็น Double Cab โฟร์ Trek สองจุดแปด
ครับผม ครับ
Overland Plus
ครับผม
Plus นะย้ำอีกทีสีต่างภายนอกมีกี่สี
มีทั้งหมด หกสีหก
หกสี
สีนะครับ คันนี้เป็นสีพิเศษก็คือ
Ash
Ash นะครับ
โอ้โห นักมวย Ash เนี่ย Ash Ash นะครับแล้วก็อีกสีเป็นสีเรียกว่า
ครับ
Sulfur Metallic
ครับผม
นะครับ
แล้วก็อีกสี่สีเป็นสีมาตรฐานอยู่แล้วก็คือสีสีดำสีขาว
ดำ
สีขาวมุก
ขาวมุก
แล้วก็สี
บอล
บอลเทานะครับก็ครบละหกสีเพียงพอกับการเลือกซื้อนะครับ
นะประมาณนั้น ภายในไหม
ไป
ตัวท็อปดูที่ว่ามีอะไรที่เจ๋งๆบ้าง ว้าวมากภายในตัวท็อป สวยเลยอะภาพลักษณ์ที่เราเคยเห็นกับรีโวนะ
คือ
หน้ามือหลังมือจริงๆพี่นก
มันมันมันว้าวอะเพราะว่าอย่างที่ผมย้ำว่าเพราะว่าเราอยู่กับเอ่อรีโวมาสิบปีไงพอมันมีการเปลี่ยนแปลงมันก็เลยมีความว้าวพวงมาลัยก็หุ้มหนังนะ
อืม อืมใช่
แล้วก็มีความเป็น ผมว่ามันมีความดุมีความสปอร์ต
ใช่หน้าตาดีไซน์เรียกว่าเหมือนกับตัว เอฟ เจ Cruiser ที่เผยโฉมในงาน เจ เอ็ม เอส เลย
อ่าที่ญี่ปุ่นนะครับผม
คล้ายๆเลยนะครับคันนี้อย่างที่บอกเป็นรุ่นท็อป Overland โฟร์ Trek
อ่า
เนาะอ่านี่
เฮ้ยอย่างที่บอกย้ำเลยก็คือตรงแดชบอร์ดนะครับ
ทุกรุ่นทุกรุ่นย่อยเลยนะทุกรุ่นย่อย
<laughs> ทุกรุ่นย่อยทุกรุ่นย่อยเป็น
ทั้ง Travo-e เนี่ยเป็นพลาสติก
โอเค เป็น เอ บี เอส ขึ้นรูปนะฮะเขา
อ่า ไม่บุนุ่ม
อ่าก็เป็น symbolic ของเขาละนะครับ
อ่า
ขณะที่จอเนี่ยคันนี้แน่นอนครับ
จอลอย
จอลอย สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ
มาตรวัดก็สองจุดสามนิ้ว
แสดงผลก็ สิบสองจุดสามนิ้ว
จอมัลติมีเดียรองรับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้แบบไร้สายแล้วก็เป็นจอแสดงภาพรอบคันนะครับ
ไร้สาย เออ
แล้วก็ยังเป็นเขาเรียกว่า setting ค่าต่างๆของตัวรถอยู่บริเวณนี้ด้วย
โอเค ไปไวๆนะ ด้านบน นี่อ่าไม่มีไฟนะครับแต่มีกระจกนะครับเหมือนเดิม
อันนี้เหมือนกันเลยอะ
เหมือนทุกเหมือนกัน
ทุกรุ่นย่อยเลยอะ
เกือบทุกรุ่นย่อยฝั่งนู้นเนี่ยเหมือนกันทุกรุ่นย่อยอ่ะ
ใช่ ไม่มีกระจก
ฝั่งนี้บางบางคันไม่มีกระจกนะครับผมรุ่นล่างๆไม่มีกระจก
อ่า
อันนี้เป็น frameless นะครับ ปรับแสง auto นะครับแล้วก็ตัว
ออโต้นะครับ
เอ ดี เอ เอส มาครบ
ใช่ แล้วก็ด้านหน้าสวยงามนะ
นี่มีฝาละนะครับบุนุ่มมีฝา
บุนุ่ม อ่ามีฝา รุ่น Smart ไม่มีนะ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ
อ่า ต้องมีต้องมีไม่มีมันดูโล้นน่ะ
อ่า อืมน่านี่
ต้องมีนะครับ ช่องตรงนี้ก็ใหญ่พอสมควรเลยนะ
แอร์ auto เป็นสวิตช์ shortcut ไม่ได้อยู่โหมดรถ
อ่า
อี วี นะที่ตรงนี้นะนะครับ
ครับ
แล้วก็มี พี เอ็ม สองจุดห้าเป็น
เออ
Dual Zone ด้วย
ครับผม
นะครับ
มาตรงนี้เป็นไฮไลท์
ตรงนี้ ตัวที่บอกปรับดีไซน์เพื่อรถคันนี้เฉพาะเพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้ง่ายนะครับบางทีเราขับอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ อ่า
concentrate กับถนน
ครับ
มือเราเอื้อมง่าย
ก็สักพักเดี๋ยวก็จะชินครับมีตัวชาร์จนะครับ
ถ้าตรงเนี้ย
ก็จะมีพอร์ต
จะ
ยู เอส บี C นะครับสองจุด
Type C
ด้านหลังก็ สอง จุดนะครับ แล้วก็มีโหมด Select ตรงนี้เอ็มที
เขาเรียกว่าเอ็ม
เอส
ที เอส ก็คือเรียก Multi Terrain Select
ครับผม
สามารถปรับรูปแบบการขับขี่ให้เหมาะสมกับสภาพเส้นทางถนนได้บางทีเจอทางฝุ่นทางโคลนทางทรายทางหินเนี่ย
อ่าฮะ
ปรับได้เขาเรียกปรับได้ทั้งหมดอ่าห้ารูปแบบหก
มี snow ด้วยนะ
ห้ารูปแบบหกสภาพเส้นทาง
อ่าฮะแต่ที่ผมชอบอันนี้เลยเอ่อการปรับระบบขับ
นี่
เคลื่อน
four low four high
four low four high เนี่ยนะครับ คือปกติเราอยู่ two high ใช่ไหมอยากได้เป็น four high นี่
เมื่อก่อนเป็นกดใช่ไหมหรือเป็นบิด
อ่า
แต่ตอนนี้เป็นแบบดัน
อ่าอันนี้ shift อันนี้เป็น shift on the fly อ่ะนะครับ
อ่า
ก็เนี่ย four high นะครับ แล้วก็
ต่ำกว่าร้อยเข้าได้เลย
ลงมาเนี่ย four low ได้เลย แล้วก็กลับไป นี่ four high กลับไป two high
คืออย่างนี้ การใช้งานโหมดต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะชุดขับขี่ต้องเข้า four low ก่อน เพราะส่วนใหญ่นะ
อ่า
หรือว่า four high ก่อนนะครับ
ครับ
นี่มี D box ฝั่งท้ายด้วย อ่า
เออ
มี auto stop มี hill descent อยู่ตรงนี้หมดเลย
ดีดีดี
แล้วก็มี wireless charge
อ่ายังไงก็ต้องมีนะครับ
อ่า
ส่วนหัวเกียร์ก็เป็นแบบสปอร์ตนะครับ
สวยงามไหม สวยงามไหม
เอ่อหุ้มหนังนะ หุ้มหนังนะครับ
อ่า
ไม่ได้เป็นยูรีเทนนะ
มี M mode ไหม
มีไหมนี่อ่า
มี Sport mode นะครับ
sport mode นะครับ
มี auto brake hold เบรกมือไฟฟ้ามาให้
มาครบมาครบนะครับไอช่องตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมก็คือ
อืม เหมือนกับ Travo-e
ในส่วนครับผมแล้วก็
คล้ายๆกัน
ด้านในเนี่ยก็จะมีเอ่อนี่ outlet สิบสอง โวลต์กับ outlet สองร้อยยี่สิบ โวลต์อีก
เป็นเป็นตัวเสียบหรือเป็นปลั๊กเลย
เป็นปลั๊กเป็นปลั๊กครับเป็นปลั๊กนะครับ
โอ้ยโอเคเลยนะ
นี่เป็นปลั๊กนะครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สามร้อย วัตต์แล้วครับ
ก็แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ
โอเคแหละนะครับก็เพียงพอกับการใช้งานนะครับ
เออ เบาะครับหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์นะ ดีไซน์เบาะสวยดูสปอร์ตเลย
อ่า ครับผม
การดีไซน์เบาะเขาเนี่ยไม่ได้แบบโอบปลั๊กจนเกินไป แต่ทรงรถสปอร์ตนะ
อ่าพอดีพอดี ครับผมแล้วก็วัสดุ
วัสดุที่ใช้เนี่ยเขาเรียกว่า Soft-Tex
Softtex อ่าฮะ
จริงมันคือหนังสังเคราะห์แหละ
ครับผม
นะแต่ว่าเขาอาจจะเลือกเกรดที่ดี
อืม
เบาะนะครับการปรับตำแหน่งฝั่งผู้ขับไฟฟ้านะมี
ฝั่งนี้
ดันหลังมี lumbar support มาให้
มาครบเลยนะ ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้
ใช่ใช่ใช่
manual หมดนะครับก็
เออเนี่ยโอ้แจ๋วแจ๋วผมชอบอ่ะ
อ่าเนี่ยอ่าเนี่ยแปดทิศทางแล้วมั้ยเออมาครบนะครับ
อืม ดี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 
ที่เท้าแขนก็มีขนาดใหญ่
กว้างกว้างขึ้นเนี่ยเส้นเนี้ยข้อแบบเพื่อรถคันนี้เลย
อ่า ใช่ครับ
นะ
การเดินได้นะครับ เหมือนกับตัวเอ่อ Travo-e ก็คือ
Travo E สีเทา
จริงๆคือไม่ได้เน้นว่าจะต้องเป็นสีฟ้าสีอะไรนะครับก็เป็นตามมาตรฐานของ
ใช่ใช่ ครับ
ตัว Travo นะครับ
นี่ ที่บอกรถขับสี่นะหรือยกสูงต้องแบบนี้นะ
จริงๆ คือมันมีกลายเป็นว่ามีทุกรุ่นเลยนะมีทุกรุ่นเลยที่เป็น
ใช่ก็มันมันตอบโจทย์การเข้าออกรถอ่ะนะครับเพราะมันสูงไง
ขึ้นลงใช่ครับ ครับ
อันนี้ก็ช่วยได้เยอะครับ
อ่าฮะ
ไปดูเบาะหลังก่อน
ไป
เบาะหลังก็ถือว่าดีไซน์โอเคเลยนะ
นี่เราได้
เหมือนกับเบาะหน้าเลยเป็น Softex นะครับ
ครับผม แล้วก็ได้คำตอบแล้วว่า ตรงนี้พับลงมาได้นะครับพับลงมา
พับไม่ได้ พนักพิงพับไม่ได้เลยแต่ว่าก็มีเท้าแขนให้ก็โอเคแข็งแรงสวยงามมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำสองช่อง
อ่าฮะ อ่า แต่พอพับไม่ได้ แล้วถ้าเราต้องการเพิ่มอรรถประโยชน์ในการใช้งาน เช่นต้องการไว้ของทรงสูงทำไงใช่ไหมนี่เขาบอกว่าตรงนี้สามารถ
อ่า ดึงเหรอ
ดึงขึ้นมาได้ พับขึ้นมาได้นะ
อ๋อ
สามารถไว้ของทรงสูงได้ ก็การดึงขึ้นมาเนี่ยก็จะพับแบบหกสิบสี่สิบฝั่งนู้น
แยกแยกแยก
จะแยกกันนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เก็บเครื่องมือ
ที่เก็บของฝั่งผมอ่ะมีแม่แรง
อ่า
แม่แรง
จริงๆเอามาไว้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ได้
ใช่
<laughs> ก็ไว้ของได้อีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็
ใช่ ซ่อนเครื่องมือช่างอะไรเงี้ยนะครับอ่า
อ่าแล้วก็ การวางก็นี่แขวนขึ้นไปตรงนี้นะครับก็ง่ายง่ายได้นะครับ
แขวนล่ะ อืม
แต่ว่าคือส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้พับหรอกเพราะการใช้งานของเราเนี่ยใช่ครับผมนี่
ใช่ใช่ ใช้กระบะหลังเป็นหลักนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันช่องแอร์
อ่าฮะ
สองช่องนะครับ ปรับแรงลมได้แต่ว่าไม่ใช่แบบบิดนะแบบ
อ่าฮะ
ดันขึ้น
เออ
อุณหภูมิปรับไม่ได้นะครับมีพอร์ต
ครับอุณหภูมิปรับจากด้านหน้าก็คือเป็นแบบแยกส่วนซ้ายขวา
ใช่ มีพอร์ต Type C มาให้สองช่องนะครับ
สองจุดนะครับมาตรฐานเลยนะครับ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็มีที่แขวนนะครับสองจุดอ่านะครับที่แขวนสองจุดรวมถึงกระเป๋า
คือจริงๆจะบอกว่าตัวท็อป
ทั้งด้านหน้า
มีความเหมือนกับตัว Travo-e เลยใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ต่างในเรื่องของล้อแม็กเรื่อง
ครับ
ฟังก์ชันบางตัวเท่านั้น
โอเคครับก็นี่แหละคือตัวท็อปนะครับของ
นะครับอ่า
Toyota Hilux Travo
อันนี้เป็นรุ่น โฟร์ เทค Overland Plus นะครับอ่า
ครับ